ทุกคนเห็นอะไรที่หน้าต่างไหม ผมพูดไปงั้นแหละมันก็ไม่มีอะไรหรอกผมก็ไม่เห็นอะไรเหมือนกันดีครับทุกคนผม Domerlost และตอนนี้อยู่เกม Salt หรือแปลว่าเกลือตัวเกมจะเล่าถึงตัวเราที่กำลังกลับบ้านหลังจากเหน็ดเหนื่อยกับการทำงานมาแล้วเราก็รู้สึกกังวลอะไรสักอย่างไอ้เรื่องที่เรากังวลนั้นมันคือเรื่องอะไรเราก็ต้องมาดูในเกมนี้กันครับคือผมขอบอกไว้ก่อนเลยนะว่าแบบผมเพิ่งอัดเกมนี้ไปแล้วไฟล์มันมีปัญหาเว้ย ก็คือตอนนี้ผมกลับมาเล่นใหม่อีกรอบ อ๋อแล้วก็เกมนี้ก็ทำโดยคนรัสเซียครับ ในที่สุดวันทำงานอีกวันหนึ่งก็ได้สิ้นสุดลง และฉันก็ใกล้ถึงบ้านแล้วด้วย กดแท็บงั้นเหรอ โอเคเป็นจิตใจของเราครับ ตอนนี้เราต้องกลับที่อพาร์ตเมนต์ กดแท็บเพื่อดูสิ่งที่ต้องทำ โอเค แล้วไฟเขาจะติดเว้นอะไรขนาดนั้นฟะ สว่างแค่นี้เองอะ เลียนแบบประเทศไทยเหรอ ไม่สิประเทศไทยเขาติดแล้วมันแบบ <laughs> ติดอยู่ตรงหลอดติดตรงเนี้ยแล้วมันก็ดับตรงนู้นก็สว่าง ให้ตายเถอะ ซึ่งตรงนี้น่าจะเป็นทางที่เราต้องไปครับดูจากแสงไฟแล้ว ตรงนู้นผมจะไม่ได้ไปสำรวจนะ ดูไปแล้วน่าจะเป็นกำแพงล่องหน มีกองขยะอยู่ตรงนี้ครับ ไหนเรามาหาแบบอาหารทานเล่นสัก 2-3 อย่างได้ไหมเนี่ย โถ่ยไปดีกว่า เดี๋ยวมีใครมาเห็น ไปทางนั้น ทางนี้ไปได้ไหมขอลองครับขอลอง ไปได้เหรอ ไม่ได้ครับกำแพงล่องหนกลับดีกว่า ตรงนี้ก็น่าจะเป็นอพาร์ตเมนต์ของเรานะ แล้ว นั่นอะไรอ่ะ อุ๊ยน้องแมวเหรอ แมวแมว แมวแมว อ้าวเรากดจะแง้มมองได้ครับ จุ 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 จุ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  ไปเถอะสงสารแมว อย่างน้อยก็มีแมวในเกมครับผมรู้สึกอุ่นใจขึ้นมาบ้างแล้ว ตอกบัตรเข้าไป อพาร์ตเมนต์ ก็ดูใช้ได้นะครับโอ้ โอเคดูแย่แล้วล่ะ สวัสดีครับพี่เป็นใครโอ้โหหน้า แม่งยังหลอนเนี่ย มันมองตามปะ ไม่รู้อะไปละ เอาเฮ้ยทำไมไฟตรงนี้มันดับวะ แล้ว ห้องเราน่าจะอยู่ข้างบนครับ อยู่ชั้น4โอเค ห้องอื่นเปิดไม่ได้แล้วครับ ไป ถึงห้องแล้วเว้ย ในที่สุดก็ถึงบ้านสักที หิวจะแย่แล้วเนี่ย ฉันหวังว่าจะมีอะไรที่กินได้ในตู้เย็นนะ ตอนนี้เราต้องไปหาอาหารในตู้เย็น ขอสำรวจก่อนเลยละ มีห้องน้ำ แล้วก็ตรงนี้น่าจะเป็นห้องครัวนะ มี <laughs> โอ้มีเครื่องซักผ้าในห้องครัวด้วยเนี่ย โอ้ Anime Girl สิ่งที่มันแบบโอกาส 0.0001% ที่จะมีในเกม horror ในที่สุด ผมไม่กลัวอะไรอีกต่อไปแล้ว ถ้ามีรูปเธอแล้วก็ อันนี้น่าจะเป็นตู้เย็นครับ เยี่ยมเลยมีลาซานญ่า ฉันต้องเอามันไปอุ่นในไมโครเวฟ อ่ะ อุ่นเลยเพื่อน จัดเลย ไม่อยากเชื่อเลยว่าผู้สร้างเขาจะใส่ Anime Girl เข้ามาในเกมผีแบบนี้ด้วย ผมรู้สึกมีแรงเล่นต่อไปแล้ว โอ้โห เรากินลาซานญ่าสดมันกับดื่มน้ำเลยครับ โอเค แล้วตอนนี้ฉันต้องไปอาบน้ำ ใครวะ มีคนมากดกิ่งครับ ฮัลโหล ดูผ่านตาแมวได้ปะ เปิดเลยเพื่อน โดนจ้วงเอาคงไม่แปลกใจหรอก สวัสดีครับพี่ คนแปลกหน้า สวัสดี ฉันเป็นเพื่อนบ้านของเธอนะ อยู่ชั้นบนน่ะ ฉันขอยืมเกลือหน่อยได้ไหม พอดีว่าฉันกำลังทำอาหารอยู่นะตอนนี้ แล้วเกลือฉันก็หมดน่ะ โอเคก็ได้ เดี๋ยวฉันเอามาให้นะ เกลือหมดอะพี่ เดี๋ยว ขอปิดประตูไว้ก่อนเพื่อความสบายใจ เกลือ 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 นี่ไง อ่ะ เอาเกลือมาให้ละ เขาไปไหนแล้วล่ะ คนแปลกหน้าคนนั้น เอาล่ะ ตอนนี้ฉันต้องไปอาบน้ำ ไปอาบน้ำดีกว่า ชุบ โอเค เอ้ย ขอซดน้ำหน่อยนะ สดชื่น ASMR กินน้ำ และตอนนี้สิ่งที่ฉันต้องทำคือเอาขยะไปทิ้ง แล้วก็เข้านอน ขยะงั้นเหรอเพื่อน งั้นก็อยู่ตรงนี้ อ่าฮะ เอาขยะไปทิ้ง ปิดประตูด้วย โหน่าจะแจ้งเจ้าของหอเนี่ยไฟไม่ติดอ่ะ อันตรายนะครับแบบเนี้ย อาจจะเหยียบ พลาดแล้วก็หล่นลงมาตกบันไดคอหักตาย เฮ้ย เดี๋ยว นี่มัน เป็นใบปลิวคนหายครับดูจากวันที่แล้วก็น่าจะหายตัวไปเมื่อเร็วๆนี้ โอเคเหมือนเดิม ภาษารัสเซีย ถึงชั้นล่างแล้วสักที เมื่อกี้ผมเพิ่งสังเกตเห็นเลยว่าทางเดินมันแคบมากเลยอะ น้องแมว หายไปแล้วน่าเสียดายจังเลย ทางนี้ผมไปสำรวจได้ไหม เป็นอีกตึกหนึ่งครับ ตึกติดกันเลยไปไม่ได้ นั่นมันอะไรอะ What's this? อุ้ยตกใจหมดเลย เป็นหัวตุ๊กตาครับ ดูน่ากลัวนิดหน่อย เอาวางเลย ทุกคนเห็นอะไรที่หน้าต่างไหม ผมพูดไปงั้นแหละมันก็ไม่มีอะไรหรอกผมก็ไม่เห็นอะไรเหมือนกันฮ่าฮ่าโดนผมหลอกไปหนึ่ง วิมืดมากเลย ตรงนี้ไม่มีไฟเลยครับ แล้วเราก็ต้องเอาขยะมาทิ้งตรงนี้ ทิ้งไป เรียบร้อย ตอนนี้กลับไปที่บ้าน ก็คือกลับไปที่ห้องของเรา บรรยากาศข้างนอกดูวงเวงมากเลยครับ ไม่มีคนเลย ผมไม่ได้ดูนาฬิกาด้วยว่าตอนนี้กี่โมงแล้ว อ่ะเข้าไปในอพาร์ตเมนต์ เชียวแวบแป๊บแป๊บ ชั้นหนึ่งไฟตรงนี้ยังดีนะยังดูรู้สึกปลอดภัยอะ แต่พอขึ้นมาชั้นสองอะ หลู่เรื่องเลยนี่ หันหลังแบบขึ้นบันได แล้วทำไมไฟชั้นเราสีมันเป็นอย่างนี้วะ ฮะ เดี๋ยวนะ โอเคในสุดก็จะได้เข้านอนแล้ว เมื่อกี้ผมจำได้ว่าผมปิดประตูแล้วนะ ขอเช็คก่อน เพื่อความสบายใจโอเครูปนี้ยังอยู่สบายใจละ ฟังเสียงตู้ ไม่มีอะไรอยู่ในตู้โอเค ตรงนี้ ปิดประตูไม่ได้ และเรานอนที่โซฟาครับ ไม่มีเตียงด้วยเหรอเพื่อน นอนโซฟาแบบนี้ไม่เสียสุขภาพเหรอ มีเสียงกดกิ่ง แต่เวลาแบบนี้อ่ะนะกี่โมงแล้ววะ แม่งกดย้ำด้วย ไอ้นั่นหรือเปล่าไอ้ที่เมาเกลือ ลุกขึ้นมาครับเป็นภาระเราอีกเฮ้ย โอเค ใครน่ะ ไอ้หมอนั่นอีกแล้วเหรอไอ้เพื่อนบ้านนั่นอีกแล้วเหรอกับเกลือนะ กี่โมงแล้ววะ ตี 1จะตี 2แล้วเนี่ย มันมาเคาะอะไรของมันวะพี่มากดกิ่งอะไรตอนนี้เนี่ย ต้องหัด รู้จักมารยาทโอ้ มันมีร่องรอยอะไรบางอย่างครับ ดูแล้ว มีรอยขึ้นไปตามบันไดชั้นบนชั้น5ให้ไปสำรวจชั้น5ขนาดนี้โทรแจ้งตำรวจเหรอเพื่อน แดงแปรดขนาดเนี้ย ไม่บอกก็คิดว่าเป็นเลือด มีถึง5ชั้นครับ เฮ้ยแล้วเราเปิดประตูเข้ามาแบบนี้เลยเหรอ สวัสดีครับ มันคืออะไรวะเนี่ย เป็นเหมือนพิธีกรรมอะไรสักอย่างครับนี่น่าจะเป็นเครื่องเส้น มีกระเป๋าอะไรด้วย กุญแจครับ เฮ้ย ผมได้ยินเสียง ไขกรอะไรบางอย่างอะ นี่เป็นห้องน้ำ ก็มีสัญลักษณ์แปลกๆอะไรสักอย่างครับ ไม่รู้ว่าเกี่ยวกับซาตานหรือเปล่านะ อือหือ โอ้ fuck เฮ้ยเดี๋ยวผมต้องเซ็นหรือเปล่าเนี่ย โอ้พระเจ้า มันจะติดเหลืองไหมวะ ไอ้หมอนั่นฆาตกรอ่ะ เขาเอาเกลือมาใส่กับศพอ่ะนะ ฉันต้องไปเรียกตำรวจ รีบต้องรีบแล้ว รีบ I fucking fat boy I'm really fucking fat boy I'm very fucking fat boy เฮ้ยเดี๋ยวมันเข้ามาหรือเปล่าวะ เช็คก่อนเช็คก่อนใจเย็น โอเค fucking fat boy โอเค รูปอนิเมะยังอยู่ โอเค โทร fuck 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 แม่งเอ้ย ฉันต้อง ใจเย็นๆ หายใจเข้า หายใจออก แล้วก็โทร112โอเคเลยเพื่อน เสียงมันเปิดประตูอย่างนั้นด้วย จะเหลือเลยครับ โดนหนมน้าแน่เลยอะ ให้หนีออกจากที่นี่ เซเกก นั่นไง โดยรวมถือว่าสนุกมากๆเลยครับบรรยากาศอะไรวันเนี้ยเสียดายคนดูไม่ได้เห็น reaction ผมตอนแรกอะผมแบบตกใจร้องจากเลยนะไอฉากเมื่อกี้โอเคจบไปแล้วกับเกม horror อีกหนึ่งเกมนะขอบคุณทุกคนนะที่ดูคลิปมาจนถึงตอนนี้นะถ้าชอบวิดีโอนี้ก็กดไลค์กด subscribe กันหน่อยนะมีตรงไหนอยากบอกอยากคุยก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยสำหรับวันนี้มีเพียงแค่นี้แหละแล้วเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายครับ